สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Everest นะครับผมคันนี้สีดำดุดันเลยครับ คันนี้เป็นตัว Titanium Plus นะครับผมเป็นตัว 1,599,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมเห็นเด่นชัดเลยนะครับผมก็จะ ทำเป็นไฟมาแต่งให้กับลูกค้านะครับผมก็จะมีครีบฉลามนะครับผม3ขีดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีไฟวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี ดวงตาข้างในนะครับผมจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีโดนัทนะครับผมตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับผม ส่วนไฟ daylight นะครับผมก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับผมก็ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับผมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับผม กระจังหน้าเดิมสีโครเมียมตะแกรงข้างในเป็นสีดำนะครับผม ส่วนด้านหน้าข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นสเกิร์ตชุด Victor นะครับผม นี่นะครับ ดูสวยลงตัวเลยครับผม นี่ครับผม เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้นะครับผมก็จะมี เว้นรูเซ็นเซอร์ไว้นะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นสีดำเงาตัดดำด้านนะครับ นี่นะครับผมโลโก้ Victor นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับผม ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับผม3นิ้วแบบเรียบนะครับผมมากับเซ็ตสเกิร์ต Victor นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นแม็กของ Fuel นะครับผมมาพร้อมกับยาง BF นะครับ ขอบ 20 นะครับผมซีรีส์ยาง นี่นะครับผม 275 55 R20 นะครับ ถัดมา ด้านนี้นะครับผมก็จะเป็น ชุดครอบนะครับผมใส่เป็นชุดครอบดำด้านนะครับผมเดิมๆตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ครอบกระจกนะครับเหมือนกันนะครับผมปกติเดิมๆจะเป็นโครเมียมนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับผม ถัดมาก็จะเป็นกันสาดนะครับผมตัวนี้ก็แถมให้กับลูกค้าด้วยครับนี่ครับผม แล้วก็นี่นะครับผมครอบมือเปิดแล้วก็กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมก็คือเน้นเป็นดำด้านทั้งหมดนะครับ นี่ครับผม ดูสวยลงตัวเลยครับ ถัดมาด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเลยก็จะมีเปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED ให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น กรอบลมดำนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็น LED วิ่งสวยงามเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นคาดท้ายนะครับผมคาดท้ายสีดำเงานะครับ เวลาถอยนะครับผมตัวหนังสือจะเป็นสีขาวนะครับเวลาเบรกจะเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังของชุด Victor นะครับผม ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟ LED ด้วยนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นท่อหลอกนะครับผมฝั่งละ2เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันครับผม ภายในนะครับ เดิมๆตัว Everest Titanium Plus นะครับผมก็จะมีหน้าจอเป็น 8 นิ้วจากโรงงานอยู่นะครับ ภายในก็คือไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็มีแค่ติด พรม 6D เข้ารูปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ตัว Titanium Plus จะมีหลังคาสลูปนะครับผมนี่ครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford Everest Ford Ranger สามารถโทรมาสอบถามหรือว่า add ID Line มาสอบถามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ